ผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเจ จักรินทร์ผู้ชายคนนี้เขาเอาถุงพลาสติกที่มีดอกไม้ดอกบัวต่างๆผลไม้แล้วก็จดหมายน้อยฉบับหนึ่งไปแขวนไว้ที่โป๊ะเรือ
ค่ะ
กู้ภัยไปเจอใจความคือฝากให้ผู้หญิงไปทำพิธีตามนี้แล้วจะเจอร่างของคุณโม
ครับ
และกู้ภัยก็เอาเอกสารฉบับนี้มาและให้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนไปทำพิธีซึ่งก็เดินทางไปกับคุณเต้มงคลกิจนะ
ค่ะ
ที่เป็นผู้หญิงเป็นนักแสดงนะฮะพอไปทำเสร็จปุ๊บก็ไปเจอร่างของคุณโมแล้วผู้ชายคนนี้เขาก็มีการโพสต์ว่าเขาเนี่ยไปแอบทำภารกิจลับนะฮะก็คือไปทำพิธีเขาเรียกว่ามอบพระหัตถ์อันมหัศจรรย์ของพระคริสต์นะฮะซึ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทำให้ผู้ชายคนนี้เป็นที่รู้จักว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงได้ไปทำพิธีต่างๆนานาแต่ล่าสุดเขามีการโพสต์ภาพและข้อความบอกว่า มาหาอีกแล้วไม่รู้จะให้ช่วยอะไรตีสามยี่สิบห้านาทีบอกแค่ว่าทำไมไม่พูดความจริงเหตุการณ์อื่นก่อนจะเดินไปหลังเรือจะไปกรรมฐานแล้วครับและดูในวงกลมมีคนเห็นว่าลักษณะของคนในวงกลมหรือบางอย่างในวงกลมคล้ายๆกับร่างของผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ หลังจากภาพนี้ถูกโพสต์ไปบรรดาชาวเน็ตก็บอกว่าเฮ้ย ทำไมเหมือนผู้หญิงคล้ายกับผู้หญิงผมยาวคล้ายกับร่างของคุณโมยืนอยู่ข้างต้นไม้วิเคราะห์ซิว่ามันใช่ไหมบางคนบอกโอ้โหหน้าชัดเจนนั่นคือคุณแตงโมแน่ๆ คุณผู้ชมลองดูเราพยายามที่จะซูมแล้วก็วงกลมให้ดูแล้วนะฮะคุณเจเองไปตอบในคอมเมนต์บอกว่า ผมเนี่ยตอบทุกคนในนี้ไม่หมดแน่นอนเอาเป็นว่า เขาจะพูดอะไรเขาจะบอกอะไรผมบอกเขาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าถ้าเกิดครอบครัวหรือเพื่อนสนิทเขาถามวันที่ผมไปเคารพศพผมจะพูดแค่วันนั้นเท่านั้นบางเรื่องเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโลกวิญญาณกับโลกกฎหมายมันคนละเรื่องกันนะฮะ ยังไม่พอคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมไปฟังสิ่งที่คุณเจเขาไลฟ์เอาไว้
เขาร้องไห้ทั้งคืน
ว่าคุณโมมาหาเขายังไงและคุณโมบอกเขาไว้อย่างไรบ้างไปฟัง
ร้องไห้ตั้งแต่ตีสองห้าสิบ ตั้งแต่ผมตื่น
ค่ะ
ร้องไห้จนวินาที
เลยครับ
เขาร้องไห้ทั้งคืน ร้องไห้ตั้งแต่ตีสองห้าสิบ ตั้งแต่ผมตื่น ร้องไห้จนวินาทีสุดท้ายที่ได้คุยกัน น้ำตาเขาไหลไม่เคยหยุด เขา แค่เรียกร้องที่เขามาเรียกร้องเขามาเรียกร้องว่าให้พูด ความจริงและให้พูดถึงเรื่องทั้งหมด ที่ทำให้บรรยากาศมันไม่ค่อยดี ก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้น การตกตก ไม่ได้หงายท้องลงไปไม่ใช่นั่งยองๆแล้วหงายท้องลงไปเป็นไปไม่ได้ครับ อันนี้ไม่ใช่แน่นอน ลื่น เท้าซ้าย คือมือซ้ายกับเท้าซ้ายเนี่ยยังจับอยู่เลยหลุดหลุด คือลื่นหลบไปเอียงซ้ายเอียงซ้ายหล่นลงไป ถึงคดีมันจะยาว แต่เดี๋ยวมันจะมีอะไรโผล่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 มามัดตัวเนี่ย ไม่เกินวันศุกร์เนี่ยแหละครับ
จริงๆคลิปยาวกว่านี้ผมขอใช้เวลาสรุปอีกนิดนึงแล้วกัน
เขาร้องไห้ทั้งคืน ร้องไห้ตีสอง
ค่ะ
เป็นข้อๆเขาบอกว่าคุณแตงโมมาบอกว่าอยากให้เพื่อนพูดความจริงทั้งหมด
ห้าสิบ แต่ผมตื่น ร้องไห้จน วินาทีสุดท้ายที่ได้คุยกัน
ตอนนี้ไม่ได้โกรธแค้นอะไรแต่เสียใจที่รักและไว้ใจนะฮะและคุณโมร้องไห้ตลอดเวลาที่มาหา
น้ำตาเขาไหลไม่เคย เขา แค่เรียกร้องที่เขามาเรียกร้องเขามาเรียกร้องว่า
อยากจะฝากบอกแฟนคือคุณเบิร์ตว่าบุญวาสนาหมดกันเท่านี้
ให้พูด ความจริงและให้
ไม่อยากให้แฟนยึดติดเป็นห่วงแต่ว่ารักเขามากและคุณโมบอกว่า
พูดถึงเรื่อง
เรื่องที่เกิดขึ้นในเรือเนี่ยอยากให้ออกมาพูดความจริงว่ามันเกิดอะไรทำไมทำให้โมต้องไปที่ท้ายเรือ แล้วฝากบอกว่าถ้าไปฉี่จริงๆอ่ะทำไมจะไม่มีคนจับหรือว่าหยุดเรือให้ฉี่เลยเหรอเพราะท้ายเรือมันลื่นมากๆย้ำแบบนี้ว่าไม่ได้ตกท่าหงายหลัง
เขาร้องไห้ทั้งคืน ร้องไห้ตั้งแต่ตีสองห้าสิบ ตั้งแต่ผมตื่น ร้องไห้จน วินาทีสุดท้ายที่ได้คุยกัน
นะฮะ มันเป็นการลื่นฝั่งซ้ายซึ่งแขนซ้ายกับเท้าซ้ายพยายามจะเกี่ยวแล้วแต่มันล้มลื่นลงไป
น้ำตาเขาไหลไม่เคย เขา แค่เรียกร้องที่เขามาเรียกร้องเขามาเรียกร้องว่า
แล้วเฮือกสุดท้ายมีการตะโกนให้เพื่อนช่วยแล้ว
ให้พูด ความจริงและให้
ถ้าเพื่อนช่วยจริงแตงโมก็อาจจะไม่ตายก็ได้
พูดถึงเรื่อง ทั้งหมด
อืม
แล้วฝากบอกเพื่อนผู้หญิงสองคนซึ่งไม่ใช่คนที่อยู่บนเรือรวมทั้งแม่และแฟนด้วยว่าล้างมลทินสำหรับคนที่ยังเข้าใจผิดให้หน่อยและช่วยแตงโมด้วยช่วยเอาความจริงออกมาให้ได้
ที่ทำให้ บรรยากาศมันไม่ค่อยดี ก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้น การตก ไม่ได้หงายท้องลงไปไม่ใช่นั่งลงแล้วหงายท้องลงไปเป็นไปไม่ได้ครับ
ตอนนี้ ยังไปไหนไม่ได้แต่เห็นทุกอย่างหลังความตายแล้วจำได้ว่าภาพสุดท้ายตายยังไง
อันนั้นไม่ใช่แน่นอน ลื่น เท้าซ้าย คือมือซ้ายกับเท้าซ้ายเนี่ย
และความจริงทุกอย่างจะปรากฏขึ้นภายในวันศุกร์นี้ทุกอย่างจะจบสิ้น
ยังจับอยู่เลยหลุด หลุด คือลื่นลงไปเอียงซ้าย
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คุณเจเขาไลฟ์เอาไว้ในสิ่งที่คุณโม
เอียงซ้ายหล่นลงไปถึงคดีมันจะยาว
มาบอกเขา
แต่เดี๋ยวมันจะ
นะฮะนี่เป็นสิ่งที่เรานำเสนอให้อีกมุมหนึ่งละกันคุณผู้ชมก็เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อละกันในแง่กฎหมายมันอาจจะใช้เป็นหลักฐานไม่ได้แต่ว่า
อืม ค่ะ
ให้สองห้าสิบ
ให้เอาไปเป็นข้อมูลประกอบ
ผมตื่น
ละกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ร้องไห้
ค่ะ